สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยน ch เป็นความถี่นะครับของ Moto HX แปดพันหนึ่ง เป็นตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับมันขึ้นมา ch ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือช่องที่ หนึ่ง เห็นไหมครับ ตัวนี้ถ้าเราถ้าเราดูอย่างนี้เราจะดูความถี่ไม่รู้นะครับเพราะว่าเขาซ่อนความถี่เอาไว้นะครับ คือไม่อยากให้คนอื่นเขารู้ว่าช่องหนึ่งนี้เป็นเลขอะไรนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราจะดูความถี่แบบช่องข้างล่างนี้นะครับเนี่ยสอง สี่ ห้า แปด แปด เจ็ด ห้า ศูนย์อะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยเนี่ยครับเป็นแบบนี้เราสามารถเปิดดูความถี่ได้นะครับอ่ะวิธีทำมันก็ไม่ยากนะครับ วิธีดูความถี่นะครับ หรือเปลี่ยน ch เป็นความถี่ให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูครับเมนู กดลูกศรไปทางขวานะครับ เพื่อจะไปเมนูที่ สี่สิบ นะครับ หรือเราจะไปแบบลัดกด สี่สิบ เลยครับ สี่สิบปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ เมนู A ก็คือช่อง A นั่นเองเนี่ยครับเสร็จแล้วให้กดเมนูครับปึ๊บอ่าอันนี้มันมันโชว์เป็น ch อยู่เห็นไหมครับอ่าเราก็ถอยลงนะครับ ให้มันเป็น frequency นะครับอ่าตัวบนนะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับตัวนี้อ่าเราให้มันโชว์ความถี่ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปึ๊บอ่า confirm แล้วกด exit ออกมาครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะมาเป็นความถี่ สอง สี่ ห้า ศูนย์ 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 เห็นไหมครับอ่าวิธีอ่าดูความถี่มันก็ไม่ยากนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าบางท่านก็อยากจะซ่อนความถี่ไม่ให้คนอื่นเขารู้นะครับว่าความถี่นี้มันคืออะไรนะครับ ถ้าเราจะปิดซ่อนความถี่เหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมครับ กดเมนูครับเมนูอ่านะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดเมนูซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับให้เลือกอกดลูกศรลงให้เป็น ch แบบนี้นะครับตัวนี้ name เนี่ยก็โชว์เป็นชื่อแบบข้างล่างนี้เห็นไหมครับอ่านะครับอันนี้เราจะปิดความถี่เลยไม่ไม่ให้ไม่ให้เขารู้เลยก็เป็น ch นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปึ๊บอ่าปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะปกปิดความถี่ก็จะโชว์แต่ช่องอย่างเดียวนะครับ ก็คือ ch ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือช่องที่ หนึ่ง นั่นเองอ่าความถี่เราจะไม่รู้นะครับอ่านะครับ บางท่านก็ไม่อยากจะโชว์ความถี่ ไม่อยากให้คนอื่นเขารู้ความถี่ ก็แนะนำปรับให้เป็น ch แบบนี้นะครับวิธีซ่อนความถี่หรือเปลี่ยน ch เป็นความถี่มันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ